สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนรู้จักกับต้นจิงจูฉ่ายสมุนไพรจีนนะคะ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือชื่อฉัตรพฤกษานะคะ ต้นจิงจูฉ่ายนะคะ เป็นสมุนไพรจีนถิ่นกำเนิดของเขานะคะ อยู่แถวมณฑลกุ้ยโจวนะคะ มีลักษณะคล้ายกับขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ แต่ว่ามีขนาดต้นที่เล็กกว่านะคะ มีกลิ่นหอมคล้ายตั้งโอ๋บ้านเรานะคะ ใครที่ชื่นชอบเกาเหลาเลือดหมูนะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะนำใบของจิงจูฉ่ายมาคั้น เพื่อเป็นน้ำดื่มกินทุกวันได้ค่ะ
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐
เราสามารถแยกหน่อแยกต้น แล้วก็ตัดใบนะคะ แล้วนำมาใส่ปุ๋ย แล้วก็ใส่กระถางหรือว่าเป็นถุงก็ได้นะคะ ต้นจิงจูฉ่ายปลูกง่ายค่ะ แค่ตัดกิ่งหรือยอดมาชำเอาก็ได้นะคะ สามารถเป็นอาชีพเสริมให้กับเราได้เลยนะคะ สรรพคุณนะคะ ช่วยขับลมในลำไส้นะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงปอด แล้วก็ฟอกเลือดของเรานะคะ ดับพิษและแก้อาการอักเสบได้ด้วยค่ะ และยังมีการยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะคะ ปรับสมดุลความดันโลหิตให้เราด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติของผู้หญิงนะคะ ข้อควรระวังนะคะสำหรับคนที่เป็นความดันต่ำนะคะ ห้ามทานอาจทำให้เกิดความดันต่ำมากกว่าเดิมนะคะ ส่วนหญิงมีครรภ์นะคะ ห้ามทานเหมือนกัน เพราะอาจทำให้เกิดอาการแท้งลูกได้นะคะ ส่วนการปลูกนะคะ ควรปลูกในดินที่ร่วนนะคะ ต้นจิงจูฉ่ายนะคะ ชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะ ปลูกในที่ร่มได้นะคะ แดดรำไรยิ่งดีเลยค่ะ ต้นจิงจูฉ่ายนะคะ มีประโยชน์และสรรพคุณมากมายเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถไปหาปลูกได้เลยนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Sabai Channel ให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ หวังว่าคลิปหน้าคงจะมีอะไรดีๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ